สวัสดีจ้าได้อีกแล้วปลาช่อนปลาช่อนนะ
จับบ่ได้
ไปหนีพ่อเอก
ปลาช่อน
ต้องมึงอ่ะ
พุ่น อุ้มขึ้นอีกแล้ว
ตัวน้อยๆจับได้อยู่
บ่อหน่อยๆพักเกษตรน้ำได้หลาย
เออ คันมันบ่เหงา
เพิ่งอีกคลิปนี่จ้า ปลาสา
โอ้ปลาตัวนี้จนเจ็ดเหลือน
มันนี่
<laughs> จนเจ็ดเลือนดึงหลายเนาะดึงพักเกษตรน้ำหลาย จนเจ็ดเลือนเบิดล่ะ
เป็นเงาหมดเลย
เอ้ยจนบางคนเนี่ย
ไป
ป๊าดเพราะว่าเฮาอั่นพากันพันมาพันไปพันมาเนาะ อุ้ยจนว่าเหย้า
ก็
เต็มซ้ำพอดี เต็มซ้ำพอดี
เออเออ
เอ้ยบางแน่ล่ะ พูดอะ เต็มซ้ำพอดีจ้ะมันทับกันตายเบิดแล้วระบุ
เอานี่ลุงเอา
อืม
บ่ได้สิมึง
ว่าอยู่นี่มันสิมาอยู่ตัว
มันเสียรถมาแอบหันละมันเสียถังมาให้ นั่นอีกตัวหนึ่งนั่น
วมหัวหลายเลย พูดยกถังไปทางพุ่นก็ได้เข้า
นี่แล้ว เอาไปใส่น้ำ
ลายกบ่ได้
ยกบ่ใหญ่ที่ไปจ้อยเต็มถังแล้ว
พ่อ นั่นปลาตัวนึงอ่ะ
นี่เต็มซ้ำเรา
แบกลงไปเก็บ
น้อยๆก็แช่นน้อยๆก็นี่อยู่ดิเนาะตาน้อยๆนี่
มันมันบ่ได้สูบ
เต็มถัง
เออน้อยบ่ทันได้จูบ
ถึงมันบ่ผู้เมาอยากกินนี่แล้ว
อืม
อาจจะลงไปเอาเองนี่หรอกเลย
เออ <laughs> ดิ้นอยู่นั่นติ <laughs> มันอดบ่ได้มันอยากลงมันเห็นเห็นปลา
เหมือน นี่ก็ไม่ใช้ไปเอาให้
อืม
ซึ่งไว้เบิดสี่คน
นั่นนั่นเห็นตาหลังไหมเห็นบ่นั่น
แก้วมุมเจ้า
นั่น <laughs> ต้มบ่เลิกดอก
เอาบ่ได้ พอยังจอมบ่ให้ลง เพี้ยนคือมองเจ้าเฮ็ดนั่นโลด
ต้มบ่เลิก
ว่า ว่าแล้วไปเอาอีหลีเลยเห็นตาหลัง
นี่นี่เห็นตาหลังนี่ <laughs> รวยรวยอยู่เห็นตาหลัง
โอ้ยมันเอาบ่ได้ บ่แม่นพ่อใหญ่เจงปลาคอใหญ่เจ้าอ้าย
<laughs> เห็นตาหลังรวยรวยอยู่นั่นมาเอาแม
เกี่ยวไป่หันบ่เกี่ยววัน
เอาไว้ใส่แหนมซอยแล้วเด้อเที่ยว ใส่ละบัด
เตะแล้วเตะแล้ว โอ้เตะอีหลีพุ่น เออ
ใส่ละปลา
เตะถือก้นคักเนาะ เสี้ยนจับปลาคอยใหญ่น่ะ
ได้แล้ว
<laughs> แต่ตัวนี้บ่ตัวนี้ตัวเห็นเขาเห็นว่าหันไปใส่ล่ะ
หุ่นยังอยู่ของเก่าอยู่
โอ้ยผุดผุดผุดหลังมันผุด
หุ่น
อืม
เอาบ่ได้
เออ <laughs> ตัวนี้
ถึงมาหญ้านี่แล้วหญ้านี่มันจะบ่ลง
หลามื่น
เออตัวนี้ตัวนี้
หนึ่ง
เอามาพี่หนึ่งเอาถังมาพี่หนึ่ง ถังมาวางตรงนี้ โอ้พ่นนั่นก็ดินแห้งแท้
โยนมาเลย
โอ้ เสียงเพิ่นดินไหม
เย้
ไก่เอาถังมาพี่ไก่เร็วไปยกใส่กัน
นี่รักเจนี่ เอาเขาน้อยอย่ายืนอย่าดิ้น
นั่นทางก้นพ่อใหญ่นั่นโดเดโดเดอยู่นั่น มา
มันเหย้าล่ะ
ลงสวนจ้อย
มื่นอีกแล้ว
<laughs>
ได้แบบมาดีดเนี่ยแม่ไม่เอาพวก
ตัวนี้
ตัวใหญ่ๆดีดน้ำต้มๆอยู่พุ่น
เออเป็นไหน
ปั้นหลายจนว่าปาก
เป็นไหน <laughs> เออตัวนี้ไปเฉียงมันคือตัวใหญ่คักแต่ป้าที่โถ ตัวใหญ่คัก
เออ
เอาเด่นอยู่ว่าหันไปใส่เหรอฮะ
ขึ้นหลัง
คนมาฟังพี่เบิดแล้ว
พี่แล้ว
โอ้เฮากวนนี่มันบ่อยู่หรอก
เขากวนฟังนั่นมันมาฟังพี่
นั่นนี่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 ลุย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 อยู่นี่นี่
อื
เวลาหมดปลาน่ะ
ม
เอาน้ำขึ้นอีก
เอาน้ำขึ้นอีกซะ
แกนี่บ่
โอ้ยพุ่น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 หันตะหลังพุ่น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  ปาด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 มาแล้ว
เนี่ย นั่นน่ะ อยู่ใกล้ๆนั่นน่ะเห็นด้านหลังนั่นน่ะ
พี่ถังคอมาแล้ว นี่นี่
เรือแก้มชีวิตน้ำขึ้น
นี่ ใส่เราห้วยบ่กล้าจับเด้อปลาดุก ย่าน นี่เอามา
เอาไปโคกไปละไปเอาตัวนั้น
นี่นั่น
ปาด
ลาบ่เอาแล้วเด้อปลาดุก
มาให้นึงมาจับเนี่ย <laughs> ไปนั่งเบิ่งอยู่พุ่นละบาดนี้
มันมันมีหลายบ่มีหลายบ่
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
จำเก่า
เพราะมันเป็น
อู้ยพูดอ่ะ
เข้าไปทำไมล่ะ
เอ้ยมันเต็มถังเลยมันเต็มนี่แล้วนึงมาจับออก
ไปใส่แล้วคือปลาดุก
มาเอาใส่ถัง
ถังขึ้นมาสิ
มันใกล้มันยกถังสูงว่ามัน
โอ้ ย
ไม่ได้มันเต็มแล้วมันหนัก
ยกได้
อืมมันยกบ่ได้ที่ผู้หญิงน่ะบ่บ่บ่ยกก็เปลี่ยนเปลี่ยนใส่ถังไก่เอามา เทิดปลาดุกดินนี่แหละ
ปลาดุก มึงน้ำปลา
ระวังเด้อ
โอ้ยหนีกันนะ
เอ้ย เออเฮ็ดจังไดล่ะมันจังสิว่าอย่าไปจับหางมันปลาดุก <laughs> ขลับ จับหางปลาดุกมันขลับ
อยาก
เออมันสิกระลำเนาะ
แล้วก็ตัวโดนแล้วจับหางปลาดุก
เวลามันงอขึ้นมามันกระลำตัว
เออกันนั่นแหละมันขลับ
นี่แหละตัวนี้แหละเมื่อกี้นี่ปิวว่ามันหัน
นี่
อืมตัวบักใหญ่หนึ่งเนี่ยเอาถังมาเอาเจียใส่
ย่าย่าย่าถังขึ้นมา
มือมือมันเสียไปได้ไกลนัก
แก้มแก้มยกไว้นะไก่
ไม่เกี่ยวเด้อเกี่ยวขึ้นไปนะ
โอ้ยมันหนักมันเอาไม่ขึ้นหนึ่งเอ้ยหนักมาก
เอาพี่เอาลงมาทำไมเอาขึ้นไปโน่น
ใส่แน่ล่ะเกี้ยวน่ะ
ไม่เอา
เกี้ยวโยนขึ้นมาได้
เอาเอาไปแบ่งออกไม่งั้นมันจะตาย
เอาไว้หนีได้บัด
เออเอา
มันสิบ่โดดออกบ่
ไม่แบ่งก็ได้อ่ะ
เอาตัวนี้ล่ะขึ้นมาไว้ทั้งโคกน่ะนี่จับปลาใส่ถังนี่แล้ว
เออ ไอ้มันหนักมาก
โยนมาเลย
ก็เอาถังเก่าน่ะลงมา
ไปเลย กูว่า
โยนปลามาเลย
ปึ๊บ
จะมานั่งนี่อย่างนี้นี่บุญพ่อเตะลงน้ำสาเลย
แต่ว่าให้มันอยู่ในบวกนี่เด้อ
กูกินว่าอะไรนี่แล้วขากู
ขาเราติงว่าได
นั่นแหละจับจับใส่ไอ้ถังนั่นน่ะ
เอาบานนี่เอาบานโอ้ยตัวนั้นก็บ่เป็นน้อยๆเด้นั่นเอิบกึบ
อยู่ใส่
แน่เกี้ยวน่ะเกี้ยว
ตะบังคักเว้ย
คุณ ตัวบักง่ายนึงน่ะน่ะ
ปนาดขึ้นมาเฮ็ดอันนี้ก้อนเขาปูเจ้าเวลา
ปาดตัวพุ่นก็ยาวเลย
เนี่ย
เฮ็ดเจียงเฮ็ดน้ำ
ปาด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 
ไปจับมันนี่ไปจับปลา
อืม จับแต่ถังจับแต่ถังเออบุ้ยพี่น้ำก้นบักนาดมาอันท่าไทยข้างเลยนาด
ใส่ละผ้า
เอาลูกแมวพ่อพอ้
เอ ยตัวใหญ่คัก
คุณตัวนี้จัดได้
เอ้ ย เอาเด้อเอาเด้อ
กินไปเรื่อง
อืม
ลิ้นน้ำออก
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อเอาแม่
เอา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 
ลิ้นน้ำออกให้มันเหลือแต่ตัวปลาโอ้ยจะมันสีเมี่ยงเนาะ
คือเมฆ
เออเออเอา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 
เต็งบ่ได้คือเลยเลย
ใหญ่คักตัวนี้ใหญ่คัก
พี่พอเต็งมาพี่แล้วพี่
เพี่พี่ตำมาพี่เหรอ
อยู่ใจละเมียดน่ะ
นี่อยู่คุณ ไปเมียนแล้วนี่นะ
บ่จิมันสิหลงสันดอกเอาขึ้นมาเต็มไว้มอง้มันเห็น
อุ ย ปุ่นน่ะ เออ
อันนี้เห็นตะแลงหลังสิ
เออเห็นแต่แผงหลัง
เอาดีแก้ดีเยอะ
อุ้ยที่เบิ่งไกลๆก่อน
ตกสมท่านน้อง
เออไปเบิ่งไกลๆก่อน
ตาลงมานี่ตาลง
เอ้ ยเป็นตะเบิ่งคักเว้ย
นี่เด้อพวกเดี๋ยวเครื่องลงมานี่ เออนี่
โอ
เท่เลยกันไก
้ ยเพียไม่กล้าจะเห็นมาตอนนั้นคิ้วนิ้วอยู่พุ่น
บ่เท่อันเท่ลงเดียนนี่มันต้องบ่
เฮ้ยจะเห็นมาตอนนั้นน่ะ คิ้วนิ้วอยู่พุ่นน่ะ
เออ
พุ่นพุ่น
บ่
เฮ้ยเจ้าเห็นบ่พุ่นพระเอกยับไปอีกนั่นเห็นตาหลังครึ่งหนึ่งอยู่นั่น
มันสิหนี้ไปใส่ลูกบ่
เตะนั่นละ
ห้วยเตะจังได
โจมขึ้น โจมขึ้น โจมขึ้นเออ
โอ้ป้าห้องว่า
ฝนตกเขาว่าวันที่สิบหกเด้
อึบอึบจันจัน ปึ๊บปึ๊บเอาไปไกล
ได้แล้ว
ตัวใหญ่เว้ย
เอาตั้งกะเสียความมาเนี่ยเขาปิดอันนี้ปลาเขาเนี่ยนี่มันเต้นออก
เฮ้ย เห็นอีกเห็นมั้
มันมันสีลงมันเขียว
เห็นอีกเห็นมั้ นี่เห็นแต่หลังครึ่งหนึ่งนี่
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ซื้อของเขาจับฟากไว้พุ่น พุ่นพุ่นไปล่ะไปหา พระเต้งล่ะพุ่นเออ บักกล้วยบักนั่นเลยบังหัน
เอาไป
ปลาความว่าแม่เบิ่ง
นี่บ่
พี่พี่ เออปาด ปาด ปาด อย่าจับปลาอย่าจับปลามือเดียวนะ
เพี่เพี่เพี่งุ้มงุ้มมวยมาก
อย่า อย่าจับปลามือเดียว
แหลงหลังมานี่
เห็นแตะคุยหลังมันเว้ยมาตำแอวเพิ่นในแม่เนาะพุ่น
เฮ้ยหญิงกับบ่เบิงเนาะอามึงเอ้ย
ตำแอวเพิ่นในแม่
เอาเฮ็ดเอาเองเอา
เป็นไหนอยู่บ่มาดิอยู่บ่ มือเขาทงส่งจังอยู่
กัดหำแน่ไร
โอ้ ย
มันสิใช้จิบแมงไปหาโรงพยาบาลพุ่นนี่
เอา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 
ไม่ได้กำเขาเรื่อง
เฮ้ยเป็นตะบังคักเว้ย
นั่นนั่นเอาสังกะสีนั่นโปกไป
โอ้ ยเป็นได้พี่น้องเอ้ยแล้วอยากหัวปลาพูดน่ะ
ขอมา
อ้าวยังไปจับลงหันนี่นะลูกจับได้แล้วก็คือว่าใส่ถัง
อืม
เดี๋ยวจะ
คุณ
โอ
จื้อ้
ย
เขาอยากเขาแท้แท้
เออ เออ ตะเบิ่งคักเด้อบัด
เอาสร้างไหนมันน่าสิได้ สร้างที่บ่
เออจักเสียวตัวใดเนี่ยเอาเอาเอา จักเสียวตัวใดเนี่ย
ว่าสูบฟ้านี่มันก็ว่าไร
เออ
นั่นปานใดดอก
สูบผ้ามันนั่นลงอีกจักหน่อย เออเป็นได
เพราะว่าทางที่เดียวมันสิบ่
เป็นไดจาน อยู่บ่ เออ
มาครอบกันนะ
หากว่ามึงอยู่เปิดน้ำจานเต็งว่ามันธรรมดาปาดสอง
โอ้ยป้าสี่เหลี่ยมนี่
ปุ๊บเอาเอา เอ้ยตัวนี้ก็แห้งใหญ่พุ่นอ่ะ สาหน่อยๆบ้านที่บ่มีปลาพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็โคโลอยู่
เอา
พี่กายบ่ได้สา ผักเกษตรน้ำก็หลาย
ว่ายังไปจังซี่ล่ะ
อืม
ปลาดุก
สาหน่อยๆก็มีปลาอยู่
บ้านแก้มแก้มจับใส่แก้มจับใส่ไข่
พอได้ไปกินพอได้ โอ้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 วานที่บ่มีปลา
แปดเมตรมันบ่
ยังมีอยู่ โอ้เห็นตะคุยหลังตัวนั้นบัดนี้นั่น โอ้ย
เอาไปหาอะไรก็โยนขึ้นมาเอาก็ได้
เองก็บ่อยู่บ้านห่างเลย
อื ม
โอ้ยพวกพวกก็นั่นพวกโอ้ยงงวยงงวยอยู่นั่นน่ะ
เออมุนแล้วมุนแล้ว
มุนแล้วมุนแล้ว
มุนแล้วบ้านมุนแล้ว
โอ้ยคอย อยากหัวป่า
เบียงกับว่าหวัง
มันเงามันง้อมน้ำเพิ่นตัวหนึ่งครึ่งหนึ่งก็พุ่น
หลังแม่นเบิด
หนึ่งสองสาม
หลาย
สามไม่จ้อยข่อยเห็นนี่หนึ่งสองสามเห็นตะคุยหลังมันสี่ตัวนี่
มา
บักบักไงดิเห็นบักไง
อยู่ฟังพุ่น
เนี่ย
<laughs> นี่ตัวนี้ก็ว่ามันธรรมดาบานวุ้ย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 โทษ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  อืม
เอาละ ย่านน้ำเลยเว้ยย่านน้ำจมเลย
พูดอ่ะเห็นว่าพูดอ่ะพูดอ่ะมันไปหมุน
อ้วนขึ้น
เออ เบิ่งง่ายคัก เออโอ้ยเป็นไหนเป็นไหนอยู่ปะ
อย่าอย่าที่ไหนน่ะบ้าน
อืม เออเออเอามานี่เอามานี่ ถ้ากันลงมานี่
ไปใส่มุด
เออตัวหนึ่งอยู่หลังพระเอกนั่นครึ่งหนึ่งอยู่
มาบ่าขึ้นมาเด้อย่าทิมมาก็
เอาลงไปนี่บ้าน ลงไปลงไปได้บ่ เอาอีหลาลงไปก่อนเออ เออ
ไปนี่ละเท่ต้องหนีแบบนี้
ป้า ตีย่อขึ้นได้บานอยู่นี่ก็เครื่องซ้ำพุ่น
บ่น้ำใส่นี่นะ
เออน้ำก็บ่มี ก็ขวดน้ำมาหยอดใส่ไก่
เออมันเละ
ตัวนี้ก็เครื่องซ้ำอืมอยู่พุ่นเครื่องหนึง
อยู่ปุ่นเครื่องนึง ข้างนั้นบ่
เอ้ย
สารสิมาใส่นี่นะ
ปัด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 เอาคู่น้ำตุ้ยชมพู่นั่นละเอาคู่สีชมพู่ไปตักน้ำมาไป
ของดำอยู่หันอยู่บ่แม่นบ่
อืม
นี่เด็กอยู่ไกล
โอ้ยพ่อก็นี่เนาะค่ะเนาะพ่อทำนี่ซะก่อนเดี๋ยวจังเบิ่งอีกคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ หน้าคลิปหน้าพ่อกันไหมจ้าเดี๋ยวคุณยายสิถ่ายให้เบิ่งอีก มวนมวน